รีวิวสินเชื่อเงินก้อนดอกเบี้ยต่ำนะครับ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดของเขาเนี่ยอยู่แค่ 9% ต่อปีเท่านั้นเองนะครับ ต้องถือว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับสินเชื่อ Personal Cash จากธนาคาร CIMB นะครับ จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง มีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็มีจุดเด่นอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับช่วง Loan Review นะครับ ผมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ทางการเงิน เงินกู้สินเชื่อส่วนบุคคลที่น่าสนใจให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ แล้วก็สินเชื่อที่ผมเลือกจะมาคุยกับทุกคนในวันนี้ครับ นั่นก็คือ Personal Cash นะครับ จากธนาคาร CIMB ครับ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้ครับเป็นสินเชื่อที่อยู่ในหมวดหมู่สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับจุดเด่นหลักๆนะครับของสินเชื่อ Personal Cash ตัวนี้นะฮะสินเชื่อตัวนี้ครับเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์นะครับที่อยู่ในรูปแบบของวงเงินกู้ที่มีระยะเวลากำหนดครับหรือเรียกว่า Term Loan นั่นแหละครับนะฮะการผ่อนชำระคืนครับเราจะผ่อนชำระคืนเงินก้อนนี้เป็นงวดงวดในรายเดือนครับเป็นจำนวนเท่ากันในทุกๆเดือนนะครับก็ตามกำหนดครับว่าจะผ่อนกี่เดือน 12 เดือน 24 เดือนอะไรก็ว่ากันไปครับเราสามารถเลือกได้ด้วยนะในส่วนวงเงินอนุมัตินะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 นะครับไปจนถึง 1,500,000 บาทครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับรายได้ของผู้กู้ด้วยนะครับว่าจะกู้ได้เท่าไหร่และจุดเด่นที่สำคัญที่สุดเลยของเขานะครับนั่นก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยแหละครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าตัวนี้เป็นสินเชื่อเงินกู้ที่มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับต่ำสุดอยู่แค่ 9% ต่อปีเท่านั้นเองผมเลยว่ามันเป็นสินเชื่อที่น่าสนใจมากๆแล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการเงินก้อนซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันอย่างละเอียดเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์กันนะฮะผมอยากจะขออธิบายลักษณะของสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เรื่องที่ทุกคนควรจะรู้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูตัวผลิตภัณฑ์กันนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินรูปแบบหนึ่งนะครับที่ไม่จำเป็นจะต้องมีหลักทรัพย์หรือมีคนมาค้ำประกันนะครับพูดง่ายๆครับสินเชื่อตัวนี้เขาจะเอาแหล่งรายได้นะครับหรือฐานรายได้ของเราเนี่ยเป็นตัวอนุมัติวงเงินครับนั่นก็หมายความว่าไม่ใช่ทุกคนจะขอได้นะครับใครที่จะสามารถมาขอสินเชื่อส่วนบุคคลได้คนคนนั้นจะต้องมีเครดิตทางการเงินหรือพูดง่ายๆว่าจะต้องมีสลิปเงินเดือนจะต้องมีแหล่งรายได้ที่มั่นคงถ้าทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องมีเอกสารการจดทะเบียนบริษัทมีหลักฐานการเงินอย่างแน่นอนครับเขาถึงจะอนุมัติสินเชื่อส่วนบุคคลให้นะครับโดยส่วนมากแล้วนะครับวงเงินที่เราจะขอกู้จากสินเชื่อส่วนบุคคลไปได้เนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ 5 เท่านะครับของรายได้ของเราครับแต่ก็อยู่ที่ธนาคารด้วยนะครับบางธนาคารให้ 6 เท่าบางธนาคารให้ 3 เท่าแล้วแต่ policy ของแต่ละแบงค์นะครับค่ามาตรฐานคือ 5 เท่า หมายความว่าถ้าวันนี้ครับเราเป็นพนักงานนะฮะประจำเนี่ยที่มีรายได้สัก 20,000 บาท วงเงินที่เราจะสามารถกู้ได้โดยส่วนมากนะครับ 5 เท่าของ 20,000 นั่นก็คือประมาณ 100,000 บาทนะครับ อันนี้คือลักษณะทั่วไปของสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โดยคอนเซปต์หลักของสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยครับเขาถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นเงินก้อนนะครับไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินครับ เช่นบางจังหวะเวลาเราครับเราต้องการเงินก้อนมาใช้ในเวลาเร่งด่วนเช่นค่ารักษาพยาบาลนะครับเอาไปจ่ายค่าประกันจ่ายค่าเทอมลูก หรือเกิดอุบัติเหตุทางการเงินต้องใช้เงินก้อน นี่แหละครับจุดประสงค์หลักของสินเชื่อส่วนบุคคลเขาออกแบบมาเพื่อเวลาแบบนี้แหละครับ เท่าที่ฟังดูมาก็รู้สึกโอเคหมดเลยใช่ไหมครับ มีเงินก้อนฉุกเฉินให้ตั้ง 5 เท่าของรายได้ น่าจะเป็นแหล่งเงินก้อนที่น่าสนใจ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่ากลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะครับจะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ในเรทประมาณ 16-26% ต่อปีนะครับ ต้องบอกว่าสินเชื่อกลุ่มนี้ครับอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับถ้าเทียบกับสินเชื่อตัวอื่นนะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถสินเชื่อธุรกิจนะครับหรือสินเชื่อที่มีพวกหลักทรัพย์มาค้ำประกัน บางคนอาจจะนึกสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ในเลนส์16-26%ใช่ไหมครับแล้วเราจะได้ 16 หรือได้ 26 หรือดอกเบี้ยมันจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับอะไร อย่างนี้นะครับโดยส่วนมากเนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะมากจะน้อยครับจะขึ้นอยู่กับวงเงินที่เราไปกู้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเรากู้กับธนาคารน้อยหน่อยอัตราดอกเบี้ยเราก็จะได้สูงครับแต่ถ้าเรากู้วงเงินเยอะเช่นเรากู้ทีล้านหนึ่งเลยอย่างเงี้ยครับอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะได้ต่ำๆครับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็ยังมีให้เห็นนะครับและอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะบอกทุกคนไว้นะเกี่ยวกับดอกเบี้ยของสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเขาจะมีการคิดดอกเบี้ยที่เรียกว่าการคิดแบบลดต้นลดดอกครับนั่นก็คือดอกเบี้ยจะคิดจากเงินต้นคงเหลือเงินต้นเยอะดอกเบี้ยเยอะเงินต้นน้อยดอกเบี้ยน้อยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นลักษณะผลิตภัณฑ์ของสินเชื่อส่วนบุคคลที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้แต่ยังไม่มีพื้นยังไม่รู้จักเลยว่าเฮ้ยไอ้เงินกู้ตัวนี้มันคืออะไรเนี่ยแหละครับเพื่อที่อะไรรู้ไหมครับเพื่อที่เราจะได้รู้จักเข้าใจความเสี่ยงนะครับรู้ว่าวัตถุประสงค์หลักๆของเขาคืออะไรนะครับในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์กันนะครับเอาละครับเรามาดูรายละเอียดนะครับของสินเชื่อ Personal Cash จากธนาคาร CIMB กันนะครับสามารถสมัครได้นะครับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมปี 64 นี่เลยนะครับก็คือสิ้นปีนี้นะครับมาดูจุดเด่นของเขากันอีกครั้งนะครับจุดเด่นของเขาครับคือสมัครง่ายนะครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลมาค้ำประกันเลยนะครับวงเงินอนุมัติเนี่ยครับอนุมัติสูงสุดนะครับคือ 1,500,000 บาทนะครับและเริ่มต้นก็คือ 20,000 บาทซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับขึ้นอยู่กับฐานรายได้แล้วครับรายได้เราเยอะเราก็กู้ได้เยอะนะครับรายได้เนี่ยผมหมายถึงเงินเดือนนั่นแหละครับนะฮะ โดยนะครับจะต้องชำระคืนธนาคารเป็นรายเดือนนะครับเท่าๆกันนะครับและจะมีการคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก หรือที่เรียกว่า effective rate นะครับคิดตามเงินต้นครับเงินต้นเยอะดอกเบี้ยเยอะเงินต้นน้อยดอกเบี้ยน้อยนะครับและอายุสัญญาครับขั้นต่ำเนี่ยคือ 12 เดือน หรือปีนึงนั่นแหละครับและกู้ได้นานสูงสุดนะครับไม่เกิน 60 เดือนนะครับหรือ 5 ปีด้วยกันนะครับมาดูคุณสมบัติของผู้กู้ก่อนนะครับ คุณสมบัติของผู้กู้นะครับจะต้องเป็นพนักงานนะครับพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 21 ปีไปถึง 60 ปีนะครับก็คือสินเชื่อตัวนี้จะได้สำหรับพนักงานประจำเท่านั้นนะครับเจ้าของธุรกิจก็จะไม่สามารถมากู้ตัวนี้ได้นะฮะจะต้องมีสัญชาติไทยนะครับแล้วก็จะต้องมีรายได้ที่มั่นคงแน่นอนนะครับสำหรับเอกสารประกอบการสมัครนะครับก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนหนังสือรับรองรายได้บุ๊กแบงค์นะครับก็เป็นเอกสารทั่วๆไปนะครับที่เราใช้สมัครสินเชื่อนะครับก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับเรื่องที่น่าสนใจนะครับของเขาเนี่ยคือเรื่องอัตราดอกเบี้ยครับคือเขาเนี่ยจะมีสิทธิพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่สมัครแล้วก็อนุมัติสินเชื่อ Personal Cash ของ CIMB นะครับที่มาสมัครตั้งแต่วันที่1นะครับถึงวันที่31ธันวาคมปี 64เนี่ยนะครับจะได้ดอกเบี้ยพิเศษตามตารางนี้เลยนะครับสำหรับพนักงานประจำนะครับที่รายได้ 20,000 บาทเนี่ยต่ำสุดที่เลือกได้คือ 9% นะครับโดยเลือกอายุสัญญา 12 เดือนนี่คือถูกมากนะครับถ้าอยู่ในหมวดหมู่สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับและสามารถเลือกได้ 12% ครับถ้ากู้ 24 เดือนหรือ 2 ปีนั่นแหละครับหรือนะครับถ้ายืดยาวไปถึง 5 ปีเนี่ยครับก็อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 18% ต่อปีนะครับเนี่ยฮะก็ลองดูนะว่าช่วงรายได้ของเราเนี่ยครับอยู่ในช่วงรายได้ไหนนะครับถ้าอยู่ในเกณฑ์ 30,000 เนี่ยนะครับก็เลือกได้ตั้งแต่ 11.84 ไปจนถึง 15% นะครับจริงๆอะครับสรุปง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ว่าอัตราดอกเบี้ยนะครับจะขึ้นอยู่กับฐานรายได้ของเราครับเนี่ย 20,000 ก็ได้ดอกเบี้ยชุดหนึ่งแล้วก็มาเลือกเอาว่าเราจะกู้นานกี่เดือนนะครับ12 เดือนก็ได้ถูกเลยนะครับยิ่งกู้สั้นยิ่งได้ดอกเบี้ยถูกเห็นไหมฮะเนี่ยกู้สั้นได้ถูกกู้สั้นได้ถูกนะครับเนี่ยนะครับดังนั้นนะครับผมสรุปภาพรวมนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยนะฮะของ CIMB Personal Loan ตัวนี้ค่อนข้างที่จะถูกนะครับนะน่าสนใจมากๆนะครับและย้ำอีกทีนะครับว่าวงเงินอนุมัติขั้นต่ำของเขานะครับสำหรับโปรนี้นะครับวงเงินอนุมัติของเขาเนี่ยคือ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับโดยรับเงินสินเชื่อโดยการโอนเข้าผ่านบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับวงเงินอนุมัติสูงสุด 5 เท่าของรายได้นะครับและไม่เกิน 1.5 ล้านบาทขึ้นไปนะครับธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะครับนะครับและนี่นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับของสินเชื่อนะครับ Personal Cash นะครับจากธนาคาร CIMB นะครับดังนั้นนะฮะส่วนตัวผมคิดว่าน่าสนใจนะฮะในเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจสินเชื่อตัวนี้นะครับอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากสมัครนะครับสินเชื่อตัวนี้เนี่ยก็สามารถกดลิงก์นะครับในการสมัครสินเชื่อได้นะครับที่คำบรรยายคลิปวิดีโอนี้หรือคอมเมนต์บนสุดนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเรากรอกข้อมูลทั้งหมดลงไปครับเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่จากทาง CIMB ติดต่อกลับมานะครับเพื่อดำเนินการในขั้นถัดไปนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของสินเชื่อตัวนี้ครับก็มีหลายๆเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ต้องมีหลายๆเรื่องนะครับที่ต้องระมัดระวังแล้วก็พิจารณาเพิ่มเติมอย่างที่ผมบอกไปตลอดนะครับกลุ่มสินเชื่อที่เราคุยกันเนี่ยครับเป็นกลุ่มสินเชื่อที่อยู่ในหมวดหมู่สินเชื่อส่วนบุคคลครับซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยสูงสุดคือ 26% มันก็คือสูงนั่นแหละครับ แต่เพียงแต่ว่าเราสามารถใช้งานสินเชื่อตัวนี้ให้เกิดประโยชน์ได้ครับก็คือในช่วงจังหวะชีวิตนะครับที่มันต้องการสภาพคล่องจริงๆที่เงินเราขาดมือจริงๆอะครับการหยิบยืมเงินส่วนนี้ไปก่อนโดยการวางแผนชำระให้เรียบร้อยนะครับการพิจารณาอะไรหลายๆอย่างให้ถี่ถ้วนเนี่ยผมคิดว่ามันจะช่วยทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้ช่วยเติมสภาพคล่องให้เราได้ครับไม่ว่าจะเป็นบางช่วงครับเราต้องการค่ารักษาพยาบาลเร่งด่วนถ้าไม่รักษาแล้วเนี่ยคนในครอบครัวเราอาจจะมีอันตรายหรือบางช่วงเราต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกไม่งั้นลูกเราไม่มีที่เรียนอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยผมว่ามันพอจะช่วยเราได้ในหลายๆเรื่องนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับถึงแม้ว่ากลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคลครับจะเป็นสินเชื่อที่ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะแต่ถ้าเราเปรียบเทียบดอกเบี้ยตัวนี้นะครับกับเงินกู้นอกระบบหรือเงินกู้อื่นๆนะครับที่อยู่นอกกฎหมายด้วยนะครับไม่มีหน่วยงานใดๆมารับรองนะครับหรือดูแลรับผิดชอบอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเทียบกันไม่ได้นะครับตัวนี้โอเคกว่าเยอะมากๆเลยนะครับและที่สำคัญครับถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้ให้เป็นย้ำอีกทีนะใช้ให้ถูกใช้ให้เป็นวางแผนการใช้ให้ดีครับมันจะเป็นประโยชน์กับเราแน่ๆครับเครดิตทางการเงินของเราก็จะดีด้วยนะถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วเราจ่ายตรงเวลาจ่ายตามกำหนดมีแผนการชำระที่ชัดเจนไม่จ่ายขั้นต่ำอย่างเงี้ยครับมันมีประโยชน์มากๆนะครับแต่มันจะมีโทษมากๆนะครับถ้าเรากดเงินหรือกู้เงินจากสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะครับเอาไปใช้จ่ายในพวกหนี้อุปโภคบริโภคหรือหนี้ที่ไม่มีความจำเป็นนะครับหนี้พวก Luxury พวกนี้ละกันซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้เกิดปัญหาทางการเงินระยะยาวแน่ๆนะซึ่งผมไม่อยากให้ทุกคนที่ฟังผมที่ติดตามผมนะฮะไปเจอเรื่องราวแบบนั้นกันสุดท้ายนะครับจริงๆอะครับการไม่มีหนี้นะครับการบริหารจัดสรรชีวิตทางการเงินตัวเองนะครับให้สภาพคล่องดีมีเงินเก็บมีเงินเหลือใช้อ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดอยู่แล้วและผมเชื่อว่ามันก็เป็นเป้าหมายของทุกๆคนอยู่แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับชีวิตของเราบางทีฮะมันก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันมี condition ที่แตกต่างกันครับบางครั้งครับมันเกิดการผิดพลาดเกิดอุบัติเหตุทางการเงินกันได้ครับซึ่งผมก็เชื่อว่าสินเชื่อหรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินหลายๆตัวครับเขาถูกออกแบบมาเพื่อให้เราก้าวผ่านเวลาพวกนั้นไปได้นะครับสุดท้ายมันอยู่ที่เราครับในฐานะผู้ใช้งานนะว่าจะเลือกใช้มันให้ถูกต้องเลือกใช้มันเพื่อทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับหวังเป็นอย่างมากนะครับว่าทุกคนจะได้สาระความรู้นะครับแล้วก็ข้อมูลของผลิตภัณฑ์จากคลิปนี้กันไปนะครับในคลิปหน้านะครับผมจะเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวไหนมารีวิวมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะมีออกมาทุกวันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ